วันนี้อยู่กับพัฒนัน ชาแนล
ได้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 
ได้ไหมได้ไหม ไหนมาให้แม่ดูที่ปลาอะไร
ปลาใช้กันเลย
ปลาช็อกโกแลต นู่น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 ดูลุงเขาสิลุงเขาได้ปลาแล้วนู่นนู่น ทำอะไรเดี๋ยวมันตกนะ ทำอะไรอะ เข้าไปในร่มได้ไหมถอยไปอีกได้ไหม
ได้ ต่อไปอยู่
โอ้เขาหมุนอย่างนี้เหรอ โอ้โหโอ้โห
ได้ปลา ได้ปลาชาได้ได้ปลาแล้วได้ปลา
ปลาอะไรอะ
ปลาใช้กันเลยน้องหรอ
ปลาทิพย์เหรอ ปลาแก้วเหรอ มองไม่เห็นวันนี้ไม่ทำหัวให้ไหม
เฮ้ยมันย้อนเนี่ย
เออโอเคโอเคอ่ะอย่าถ้าถอดแม่ไม่ให้ตกนะใส่ไว้
มันย้อนเนี่ย
เอาใส่ไว้สิ
มันคันมันย้อนเนี่ย
ใส่ไว้สิ ใส่ไว้ใส่ไว้
แต่เขาไม่ใช่ตะไคร่
ใส่ไว้ใส่ไว้
มันโดนมันแดด
พ่อถ้าถ้าเด็กไม่ใส่หมวกไม่ให้ตกปลาใช่ไหม
ใช่
มันคัน
อ่าใส่ไว้ก่อน
มันคันมัน
เออถ้างั้นก็ไม่ต้องตกมันคันกลับบ้าน งั้นก็ใส่หมวก <laughs> ปิวไปนู่นแล้ว แต่ไม่เก็บจิเดี๋ยวมันเปื้อน ตากแดดไปโลด ใช่ไหม กันเร็วเต้ขันเจ้าบัวหอนอุ้ยพึ่งพึ่ง
ฮะ
โน่นมันหมุนเห็นไหมมันหมุนเห็นไหม ดูดูดูนี่หมุนเห็นไหมโอ้
โอ้ยเป็นว่ะ
ได้ไหมได้ปลายังโชว์พ่อดิได้ปลายัง ยกวันชู
ที่โก้
ยกสิโอ้ปลาอะไร
ภาพประตู
ปลาดุก <laughs> จินตนาการสูงมากเลยนะเธอปลาไม่ได้ก็บอกได้ปลา ให้พ่อใส่เหยื่อให้ป่ะ อ่ะนั่งนั่งตรงนี้แหละมันแดด
มันไม่แดง
อ่ะนั่งตรงตรงนี้ก็ได้อ่ะอ่ะเชิญ อ่ะ ทำให้ อืม อ่ะขึ้นมานั่งสิ นั่งสิทำให้อืม อืมเชิญ โอเคนั่งได้โอเค ได้ไหมล่ะ หันหันหน้ามาให้ยิ้มยิ้มชูมือให้แม่หน่อย ชูมือด้วย อย่าเอาเท้าไปโยนที ชูยกยกเบ็ดขึ้นยกเบ็ดขึ้น
โย
ว้าวว้าว หลานตะหวาดนี่หว่า ฮึบ ยกไปยกเบ็ดขึ้น ปลากินแล้วยกขึ้นแล้วยกขึ้นแล้ว หนึ่งสองสาม
เอา ไปไหนแล้วนี่
หายไปไหนล่ะ
ทำไปไหนไม่รู้นี่ โอ๊ยโอ๊ยได้ได้ปลา Oh my gosh.
ใส่ละป่ะ ขี่บะเดาเอ้ย พาเด็กหนีจากโทรศัพท์ ห่างจากโทรศัพท์นะคะ หากิจกรรมให้ทำ พัดชอบไหมตกปลาชอบไหม ฟิชชิ่ง ใช่ไหม อ่ามามาปิดคลิปให้แม่ก่อน
โอ้ย มือร้อนนี่นี่
พัดพัดพูดตามแม่ ฝากกดไลค์
กดแชร์
ให้ช่อง กดติดตามด้วยไหม ให้พัดด้วยนะครับ บอกสิ ไว้เจอกันใหม่เอ่อกดแชร์ด้วย
กดแชร์
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye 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 ก่อนเร็ว bye bye ก่อน bye bye ให้แม่ก่อน ปิดคลิปให้แม่ก่อน bye bye
บ๊ายบาย แชร์บ๊ายบาย ทีโอทีโอบ๊ายบาย
<laughs>